วันนี้ฝนตกนะ
ก็ตกเลยพี่อากาศมันเปลี่ยนแปลงเข้าเดือนเมษาแล้ว
ฝนตก
ผมดูไอ้กรมอุตุเขาบอกว่าประมาณอีก 2-3 วันเป็นห่วงพี่น้องชาวภาคใต้นะระวังกันนิดนึงเพราะว่าน้ำป่ามันไหลลงมาอาจจะท่วมได้อีกนะครับแต่ภาคเหนือขาดแคลนน้ำ
ขาดแคลน
แต่ภาคใต้ของเราท่วมไม่เป็นไรบ้านเราเนี่ยมันเกิดอุบัติมันวิกฤตอะไรมากมาย
ครับ
แล้วชีวิตผมก็เกิดวิกฤตอีกออกมาทำงานเนี่ยแทบแบบมาไม่ทันเกือบโดนพี่เป็ดด่า
ทำไมพี่
ทะเลาะกับเมียที่บ้านนะเด้
ก็ทะเลาะอะไรกันนักหนาวเมียพี่เนี่ยนะ
แม่ง
มีแต่เรื่อง
จะมีแต่เรื่องแล้วแม่งงกเงินอีตอนเรามาทำงานเนี่ยคิดดูดิ ได้เป็นกอบเป็นกำให้มันแต่เวลาออกมาทำงานเนี่ยมันให้เรานิดเดียวให้100 เดียว
เงินเราค่าตัวเราเนี่ยนะ
อ้าวผม
ให้มันหมด
มาเล่นคาเฟ่คืนเนี่ยผมได้ 4-5 แสนทุกคืนน่ะ
เท่าไหร่นะสี
4-5 แสน
ชาตินี้มึงจะทำถึงไหมเนี่ย แหม4-5 แสน
ก็หลายๆปีเก็บไว้สิอย่าไปเล่นการพนัน
โอ้ย
กลับไปบ้านนะ 2-3 พันวางไว้หน้ากระจกแต่ออกมาทำงานแม่งให้มา100 เดียวนุ้ย
ให้มา100 เดียวโอ้โหอีเวนเอ้ยเจอจะถีบหน้าหงายดิสัตว์
คนอับปี
นุ้ยเมียพี่
โมโหแทนพี่ไง
ไม่ต้องเลยพี่โมโหเอง
ครับ
ออกจากบ้านแล้วคิดดูตลกหน้าตาดีอย่างผมพกเงินแค่100 เดียวแล้วขับรถแลนด์ครูเซอร์
ใครหน้าตา พี่ใครหน้าตาดี
เขา
โอ้พี่หน้าตาดี
ครับ
พูดเหมือนที่บ้านไม่มีกระจก พี่ว้าป่ะ
มีแต่กูทุบแตกหมด
แล้วพี่ขี่รถอะไรมาทำงานกี่บอก
ก็ขี่รถแลนด์ครูเซอร์ฮะซื้อสด เล็กซัสเนี่ยผมก็เพิ่งไปเอาไป
โอ้
turn ครับผมไม่ขี่แล้วเล็กซัสมันเป็นรถแบบ
อ๋อ
เป็นรถญี่ปุ่นนะแต่มันเป็นกายุโรปอะไรเงี้ยผมก็ไม่ขี่แลนด์ครูเซอร์ดีกว่ามันญี่ปุ่นแท้ๆ
อ๋อ สีอะไรพี่
สีขาวไข่มุกจอดหน้าพลาซ่า
รถที่จอดตรงนี้เหรอ
ผมซื้อป้ายแดงฮะซื้อเงินสดนะ
ป้ายแดงด้วยฮะโอ้รถพี่เหรอ
ครับผม
ไอ้ที่ประตูซ้ายลวดเกี่ยวไว้นะ ไอ้กระโปรงหลังเห็นมีบานพับด้วย ไอ้ตรงล้อเห็นมีวงกบ ตรงพวงมาลัยมีไอ้สายอยู่
อ๋ออันนั้นโปรโมชั่นฮะ
อ๋อโปรโมชั่นเหรอ
เขาแถมมึงไม่เคยซื้อรถห้างไม่รู้เรื่องอะไรไฟ
มึงโป
อ๋อ
ออกจากบ้านทะเลาะกับเมียเป็นแกทนได้ไหม
เรื่องเมียนะทนไม่ได้พี่
แต่พี่จะทนได้
เงา
10 กว่าปีแล้วที่ทนมาแต่วันนี้กะไม่ทนยังไงยังไงต้องเลิกกับแม่งแน่
ต้องเลิกต้องเลิก
ทำไงก็เลิกไม่ได้
ทำไง
มีวิธีเดียวฆ่าแม่ง
โอ้ติดคุกนะ
อ้าวติดคุกยังมีวันออกนุ้ยแต่อยู่กับมันแล้วมันแบบขมขื่นตลอดชีวิตจะอยู่เหรอ
เออ
ไปหัดฝึกยิงปืน
เออ
ไปฝึกยิงปืนที่อะไรลาบ 11ลาบ11
ที่ไหนอะ ลาบ11เฮ้ยทำไมขายถูกกว่าแถวบ้านลาบ30ตำไทยใส่ปู25 บาทข้าวเหนียว5 บาทอิ่มทั้งครอบครัว
ไอเนี่ยเล่นเสียงฮาตัวเดียวเลย
จะไม่ฮาได้ไงกูไปตามดูถึงบ้านกูว่าเอ๊ะทำไมไอ้หงอกมันเล่นตลกขำ ผมไปเห็นแอบดูผมตกใจ
ทำไมพี่
มันกินพ่อแก่วันละหัวคิดดูดิ
ใช่ไหนล่ะขนมเบื้อง
หนมเบื้องเลยมึงเด็กแกะหูมาแกะกินกูจำ
ขนมเบื้องตาไม่ดีขนมเบื้อง
เนี่ยก็ไปหัดฝึกยิงปืนครูฝึกเขาบอกว่าการที่จะยิงคนให้ตายอ่ะไม่ต้องยิงหลายนัดยิงแค่นัดเดียวเมื่อไหร่ก็ตาย
ใช่
ยิงตรงไหนรู้ไหมนุ้ย
สมองนี่ไง
สมองมีสิทธิ์รอด
อ๋อยังรอดอีกเหรอ
แต่ตรงนี้ครับไม่มีการที่ว่าจะรอดชีวิต
ยิงตรงไหน
หัวนม
เฮ้ยทำไมไปยิงตรงนั้นอ่ะ
อ่ะมึงโดนยิงหัวนมเมื่อไหร่ก็ทะลุถึงหัวใจตายเหมือนกัน
โอ้อยู่ข้างซ้าย
โอ้
ผมกะยิงหัวนมเลยเมื่อไหร่ผมก็ยิงโดนเพราะหัวนมเมียผมอย่างนี้
โอ้โหดีละมีหัวนมขนาดนี้ไม่ต้องซื้อลูกชิ้นละเอาน้ำจิ้มอย่างเดียวเคี้ยวได้เลย
เคยทำที่ทางพูดไม่ถูก
เคย
เนี่ยก็ผ้าผูกตากะไงถ้าเกิดเมียออกจากห้องน้ำเมื่อไหร่นะผมยิงหัวนมกระจายแน่
เออ
สักพักมันเปิดประตูมาแกรกกูบอกเฮ้ยอะไรอะมันตกใจไว้ผ้าขนหนูหล่นเลย
เออ อ่ะ
เอาละ
เลย
แล้วกางเกงในอะไรไม่ใส่เลย
โอ๊ย
โอ้
เห็นชัดเลยหัวนมกูยิงเลยปังหัวนมกระจาย
ตูม เมียตาย
ตายอะไรโดนกระเพาะอาหาร
เอาไม่ไปโดนนั่นน่ะ
หัวนมเมียกูยานถึงก็เดยฮะ
ไม่มียานนะ
ไม่ไหวนี่พี่เอ๋คิดฆ่าเมีย ยิงมั่งเหมือนกันเอาตำราผมไม่ใช้พอเมียเดินออกมาจากห้องน้ำปั๊บจ้าเอ๋ยิงเลยปัง โดนหัวเข่า
เฮ้ยทำไมงั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ยานกับเมียผมอีกนม
โอ้
ตอนนี้เมียตายแบบธรรมชาติแล้วไม่ต้องใช้ปืนยิง
เป็นไรตาย
ทำไม
ขี่จักรยานรอบหมู่บ้านนมพันล้อจักรยานตายหาไปแล้ว
ไม่น่าเลย
หายใจไม่ออก
ผมก็เคยคิดฆ่าเมียแบบพี่อ่ะ
เหรอ
ผมก็ไปฝึกยิงปืนที่ไอสนามสายยัน
สนามเป้า
สนามเป้า
โอ้โห ดูมันยังหน้าด้านเล่นนะเนี่ย
คิดได้ไงวะอ่ะ ที่สนามเป้านี่แหละก็ไปฝึกยิงปืนเขาบอกแบบวิธีเดียวแบบพี่ศรีอ่ะยิงหัวนมแล้วโดนหัวใจจะตายแต่
ก็ตายเลย
ต้องเป็นข้างซ้าย แล้วยิงยากผมยิงยากมากเลย
เพราะอะไร
หัวนมเมียผมเล็กถ้าหัวไม่ขีดอ่ะ
โอ้ยหัวนมเล็กมาก
โอ้แล้วนมหรือสิว
หัวนมวัยรุ่นไงแล้วก็สีชมพูละเลื่อ งอนชี้หน้าผัวมันตูดกล้วยหอมอ่ะอุ้ยพูดแล้วเปรี้ยวปากอยากกลับไปดูด
แต่นมเมียไอ้หน่อยสวยจริงๆนะ
สวยเหรอ
รู้ได้ไง
กูเคยเอานิ้วเขี่ยหัวนมเมียมึงแล้ว เขี่ย
เขี่ยตอนไหนวะ
ตอนที่ไอ้น็อตลูกมึงกินนมเมียมึงไง
ยังไงพี่
ฉันกำลังซื้อของไปกำลังเอาไปฝากไอ้น็อตอ่ะไอ้น็อตกำลังดูดหัวนมเมียแก
อ่า อ่า
จับจับจับฉันถามว่าน็อตทำอะไรอ่ะพระจากหัวนม น็อตกินนม <laughs> แล้วมีการเล่นเกมนะ
อ่า
น็อตดูให้ดีนะถ้าเกิดน็อตตอบถูกนะเดี๋ยวลุงให้รถบังคับ
อ่า
น็อตดูให้ดีนะลูกกูจับนมเมียมึงป้าบกูบอกน็อตถ้าลุงจับข้างเนี้ยและน็อตจะกินข้างไหน
อ่า อ่า อย่ามาเล่าให้ฟังบอกพี่ถีจับไม่จับเปล่าจูนหัวไม่ขีดด้วย
เจอจูด
จูนไปจูนมาพอมันตาปือพี่สีเลียให้มันด้วย
อุ้ย
นี่ลักษณะทำจริงนี่มีถุยด้วย
บ้าเลียด้วยวจีเลียแข้งเลียขา
ผมก็ยิงตรงหัวนมแล้วจะโดนหัวใจจะตาย
ใช่
ยากมากเลยตัดแว่นสายตาอย่างหนาเพราะว่านมมันเล็กหัวนมเล็กอ่ะมันไม่เหมือนหัวนมเมียนี่ <laughs> ยิงเลย
ปัง
ปังหัวนมกระจาย
เมียตาย
ตายไหนอ่ะหัวใจมันอยู่ข้างขวา
โอ้โหทำไมวะอ๋อเมียเป็นเอเลี่ยน
เฮ้ยเป็นนักเรียน A-BAC
กูเห็นมันถือแฟบเดินขายอยู่
อ๋อมันทำสองกะ A-BAC ด้วยแฟบด้วยคู่กัน
อ๋อ
<laughs> ก็ยิงลงหัวนมก็ไม่ตาย
ฮะ
ไปทำไงวะหัวใจอยู่ข้างขวาก็หลอกไปฆ่าที่ฟาร์มจระเข้
ทำไง
ทำลายหลักฐานไงไม่เหลือกระดูกลงเนื้อไม่เหลือ
กะให้เข้กิน
กะถีบลงบ่อไอ้เข้ไง
โอ้โห
ก็ไปเลยพอถึงปุ๊บไปบ่อที่ตัวใหญ่นะไอ้บ่อลูกไม่สนใจเอาตัวใหญ่ที่สุดเลย
อืม อืม
พอถึงบอกหญิงนี่ไงไอ้เข้ดาราเขาเรียกไอ้เขี้ยมไอ้เขี้ยม
อ่า
เนี่ยตัวใหญ่ที่เล่นหนังบ่อยๆอ่ะบอกไหนเก้พี่งอขาไหนเก้ ทำอย่างเงี้ยนะบอกนู่นไงไหนอ่ะ
อ่า
ชะโงก
บอกนู่นชะโงกไปไหนล่ะ นู่นนู่นไหนมันไหนนี่ก็ตุ้มล่วงเลย
ตูม ไอ้แค่กินเลย
กินไหนแม่งแตกหนีคนละทิศละทางเลยชิบหาย
ทำไมงั้นอ่ะ
ไอ้สองตัวแม่งไปกอดกันสั่นใหญ่เลย
ว่า
เป็นไงวะ
แม่งกระซิบกันใหญ่เลยบอกเฮ้ยมึงอย่าเข้าไปนะเว้ยแม่งไม่แน่จริงแม่งไม่โดดลงมาล็อก รอดอีกเว้ย
ไอ้เข้กลัวเมียมันเลย
กลัวที่ไหนไอ้ตัวเล็กอยู่ข้างบ่อมันพูดฉันก็ได้ยิน
ว่าไง
พวกเราต้องรีบออกจากบ่อนี้ให้ได้เว้ย
ทำไม
ตั้งแต่อีควายนั้นตกลงมาน้ำเหม็นชิบหาย
ไม่ค่อยอาบน้ำ
หูเป็นน้ำหนวก นี่ ผมมีนักร้องมาจากโสเถา
นักร้องจีนเหรอฮะ
ครับผมเขาหนีฝนหนีพายุมาจากเมืองจีน
มาเมืองไทยนานยัง
เพิ่งมาเดี๋ยวนี้เอง
โดนฝนต้องระวังฮะเป็นหวัดคัดจมูกมาก
ใครแปลเป็นภาษาจีนด้วยมั้งเขาร้องภาษาจีนนะเขาต้องแปลเป็นไทยด้วยนะ
อ๋อไอ้แปะภาษาจีนอะเคยไปอยู่เซี่ยงไฮ้มา
เหรอใครพูดจีนได้พูดจีน
จีนเหรอได้ไหม นี่เมาก็ไปอ้วกไป
หาเสียง
มาอะไร
พูดอะไรนะ
จีน
หน้าซีดอย่างเลยเลิกยังในบุหรี่กับเหล้าเนี่ย
เลิกแล้ว
เลิกแล้ว
หันมาสูบม้าอย่างเดียว
โอ้ยมีสะดุ้งมีสะดุ้ง
พูดอะไรนะ
จีน
แน่ๆมีปูกลับมาอีก
จีน
เฮ้ยไหนพูดจีนได้เหรอเนี่ย ญี่ปุ่นพูดได้ไหมเนี่ย
อยากลองของให้ท่า
โอ้อยากรู้
ญี่ปุ่น
เฮ้ยพม่า
พระม่า
ย่างกุ้ง
ย่างกุ้ง
ย่างปลาหมึก
ย่างปลาหมึก
ย่างหอย
ย่างหอย
ไปให้พ่อแดก รู้ทำน้ำจิ้มให้เอา
เขาเป็นนักร้องมาจากซัวเถาใช่ไหมฮะเอาเรียกครับเขาชื่ออะไรครับ
เหม็งซิ่ง
เหม็งซิ่งครับ
โอ้